สั่นสะเทือน เงาดำทะมึนพุ่งทะลุกลางห้องออกมาจากบ่อน้ำ เงาร่างยาวสูงผอมแห้ง เหมือนโครงกระดูก ปีกใหญ่สีดำขลับขยับช้าๆ ดวงตาสีแดงเรื่อเรืองบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเกรียมไหม้ปริแตกที่เกิดจากไฟ
ตัวแทนที่ข้ารอ
เสียงนั้นไม่ดัง แต่ก้องเข้าไปในหัวของทุกคน โดยไม่ต้องผ่านอากาศ
ว่าเจ้าต้องมาแทนที่ข้า
ออมรีบขว้างยันเข้าหาเงานั้น พร้อมตะโกนบทขับไล่เต็มเสียง เสียงยันลั่นเปรี้ยเหมือนระเบิดเบาๆ แล้วเงาผีครูปีกดำก็สลายหายไปชั่วขณะ ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะ ด้วยความกลัว ออมหน้าซีด เธอทรุดตัวลง